คุณเรียนเรียนอยู่แล้วจากนิสิตแล้วอยู่ดีอยากเป็นนักธุรกิจขึ้นมาได้ไงครับ
ผมเข้ามาเรียนนี่สักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าทางด้านของการตลาดเนี่ยผมก็สนใจเหมือนกันก็มีไปเรียนไป sit in กับทางมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยครับ
มีเป้าหมายเกี่ยวข้องอยากรวยอยากมีเงินเยอะๆอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ก็มีด้วยครับผมเพราะว่าด้วยไลฟ์สไตล์ผมอาจจะเป็นคนที่ชอบใช้เงินเยอะกินเที่ยวอะไรเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยถ้าอยากรวยก็ต้องเป็นเจ้าของธุรกิจก็เป็นหนึ่งในอันหนึ่งที่คิดว่าเอ้ยอนาคตยังไงสุดท้ายเนี่ยเราคงอยากจะต้องเป็นนักธุรกิจสักสักอย่างหนึ่ง
คิดไหมว่าเราเรียนสัตวแพทย์ถ้าเราจะทำธุรกิจเราทำอะไรได้บ้าง เช่นเปิดคลินิกเปิดโรงพยาบาลสัตว์ทำอาหารสัตว์ต้องเกี่ยวกับสัตว์ไหม
จริงๆตอนแรกไม่ได้คิดเลยครับว่าจะเกี่ยวกับสัตว์ไหมแต่ว่าเข้ามาเรียนที่นี่เนี่ยผมเข้ามาเรียนด้วยโครงการเรียนเรียนล่วงหน้าก็คือให้เด็กม ห้า ครับเข้าเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัย
อ้าวเราเราไม่ต้องไปเรียนที่โรงเรียนเหรอครับ
โรงเรียนนะครับจะมาเรียนเสาร์อาทิตย์
อ๋อ
ใช่ครับเรียน
จันทร์ถึงศุกร์คุณเรียนที่โรงเรียนมัธยมเสาร์อาทิตย์คุณมาเรียนที่มหาลัย
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ถ้าเกรดถึงก็สามารถเข้าเข้าเข้าเรียนได้ครับผม
ตัดเกรดร่วมกันกับพี่นิสิตเลยป่ะ
ใช่ครับ
คุณเรียนวิชาอะไร
อ่าถ้าเป็นของคณะสัตวแพทย์จะต้องเรียนชีวะกับเรียนเคมีครับ
ตอนนั้นคุณอยู่ม หก
ใช่ครับมห้ามหก
คุณเรียนชีวะเคมีร่วมกันกับปีหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วคุณตัดเกรดได้อะไร
ได้ A กับได้ B บวกครับผม
จริงปะเนี่ย
ใช่ครับตอนนั้นเขาจะรับสิบคนแต่ว่ามีผมคนเดียวที่ผ่านก็เลยได้เข้ามาเรียนที่ที่นี่
สิบอีกเก้าคนไม่ผ่าน
ใช่ครับ
อ๋อแต่คุณได้ A กับ B บวกเลย
ใช่ครับใช่ครับก็เลยได้เข้ามาเรียนที่นี่
อืม โดยที่ไม่ต้องสอบตรงไม่ต้องผ่าน admission ไม่ต้องเลยเลย
ไม่ไม่ต้องเลยครับแต่จริงๆถ้า admission ก็คะแนนถึงเหมือนกันแต่ว่ารับที่นี่ไปก่อนแล้วอะไรเงี้ยครับผม
อืม
แล้วก็พอเข้ามาเรียนปีหนึ่งเนี่ยได้เป็นที่หนึ่งรุ่นเลยครับก็เกรด สามจุดเจ็ดห้า ได้เป็นที่หนึ่งนะครับแต่ว่าอยู่ๆผมก็มีความคิดว่าเอ๊ะไม่เอาแล้วอยากเรียนบริหารหรือเรียนการตลาดดีกว่าก็เลยอยู่ก็คือแทบไม่เรียนอยู่ช่วงหนึ่งเกรดร่วงลงมาเลยครับเหลือ
เออ
หนึ่งจุดเก้า ประมาณนี้มั้งครับ
จากสามจุดเจ็ดห้า
ใช่ครับแต่คิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปเป็นนักบริหารหรือเป็นนักการตลาดเราก็จะมีคู่แข่งเยอะเพราะว่าคนก็เรียนทางนั้นค่อนข้างเยอะมากแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้มาเรียนสัตวแพทย์แล้วเราเนี่ยมีความรู้ทางด้านการบริหารทางด้านการตลาดเนี่ยจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากที่
อืม
คนจะมีความรู้ทั้งสัตวแพทย์และก็ความรู้ทางด้านการบริหารและการตลาดผมก็เลยอ่ะถ้างั้น
อืม อืม
back กลับมาเรียนที่คณะสัตวแพทย์ดีกว่า